ร้านข้าวฟ้ามีแมลงสาบตกลงไปอะ แล้วอย่าบอกนะว่าข้าวที่เหลือๆอยู่อะฟ้าเอาไปขายจนหมดอะสกปรกจริงๆ
นนท์พอได้แล้ว นนท์ลืมอะไรไปหรือเปล่าว่าที่นี่มีกล้องวงจรปิด แล้วฉันก็เห็นทุกอย่างหมดแล้วว่านนท์เป็นคนเอาแมลงสาบไปใส่ในจานของลูกค้า
พี่นนท์ทำแบบนี้ทำไมอะคะ อาชีพแม่ค้ามันทำให้เสียเกียรติจนเราต้องมาทำร้ายกันเองเลยเหรอคะ
ก็ถ้าฟ้าฟังพี่ตั้งแต่แรกอะ พี่ก็คงไม่ต้องทำเรื่องแย่ๆแบบนี้หรอกฟ้า
ถ้าสิ่งที่ฟ้าทำ มันทำให้พี่นนท์ทุกข์ใจฟ้าก็ขอโทษนะคะ คุณแป๊ะคะ อย่าว่าพี่นนท์เลยนะคะ ฟ้าเป็นตัวปัญหาเองอะค่ะ
นนท์ เธอรู้อะไรไหม กว่าฉันจะมีทุกวันนี้ได้พ่อแม่ของฉันเคยเป็นแม่ค้าขายอาหารแบบนี้มาก่อน แทนที่เธอจะสนับสนุนเมียเธอ กลับมาขัดขวาง แล้วแบบนี้ชีวิตคู่ของเธอจะไปกันรอดไหม ฟ้า พรุ่งนี้เธอไม่ต้องมาขายของที่นี่แล้วนะ
ทำไมอะคะ?